หรืออย่างอันเนี้ยที่บอกเนี่ยดร.อานนท์กังวลอุ้งอิงเนี่ยมันก็เลยไปที่เพจของกระทรวงวัฒนธรรมควายก็เลยกระจายไปสู่กระทรวงวัฒนธรรมอีกควายแจกไม่อั้นวันนี้ไถ่ชีวิตโคกระบือเพียบเลยเนี่ย นะใครอยากสนุกนะเข้าไปที่เพจของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะก็จะมีควายเยอะกับสรยุทธ์แล้วก็ไปที่เพจของอีพักประชาชนพม่ารามันโรฮิงญาปัตตานีรวมกระทั่งถึงเข้าไปที่เพจของพรรคเผาไทยจันไรยกพรรคด้วยควายกระจายไปทั่วทุกพื้นที่แล้วตอนนี้เอาไปดูจริงๆผมนี่โหลดตัวหนังสือคอควายมาเลยแล้วกดเป็นรูปภาพไป1 ก 2 ก 3 ก 4 ก คอคอย คออะไรบ้างเนี่ย คอคิด คอคิดแต่นั่งหัวเราะเนี่ยแปลว่ามาทำงานไม่เป็นเฮ้ยนี่ของผมนี่หว่าใช่ มาไงเนี่ยผมคอควายเอ็นกูยังเพจกระทรวงวัฒนธรรมคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มากค่ะเห็นคอควายผมไหม เห็นควายผมไหม เห็นควายผมไหมคอครับแคบ คอคุก มันคอคุกเนี่ยคอหมายถึงคุกจ้า การที่มึงขายชาติเนี่ยไม่ใช่แค่หลุดจากตำแหน่งนะจ๊ะ มึงติดคุก